โรงเรียนบ้านนาแวง ตั้งอยู่ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ข้อมูลนักเรียน ณ วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 182 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โดยมีนางนิพาพรสุธรรมวงศ์เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ การจัดการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ บนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม มีส่วนร่วมของชุมชน ดำรงตนตามเศรษฐกิจพอเพียง รู้เท่าทันเทคโนโลยี การบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านนาแวง 3 ปีย้อนหลัง ผลงานปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 ครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็น ดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา 1.1 สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการกำหนดวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ ซึ่งมีโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี ที่ระบุกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกปีการศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียนที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม 1.2 ข้อมูลสารสนเทศ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศ จากการคัดกรองนักเรียนตามระบบ ซึ่งเป็นข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยครูที่ปรึกษามีหน้าที่ในการสำรวจและจัดทำข้อมูลนักเรียน 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เพื่อให้รู้ถึงสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน นอกเหนือจากการสังเกตพฤติกรรม และการสอบถามข้อมูล จากนักเรียนและเพื่อนร่วมชั้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโฮมรูม การคัดกรองนักเรียนจากแบบประเมิน SDQ 1.4 ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ข้อมูลอุบัติเหตุ ความเสี่ยง โรงเรียนบ้านนาแวงได้จัดทำแผนการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน โดยกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัย แก่นักเรียนดังนี้ ด้านอุบัติเหตุ ด้านอุบัติภัย และปัญหาทางสังคม ซึ่งเน้นการมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยจะร่วมกันวางแผนป้องกัน แก้ไข ควบคุม กำกับติดตาม ประเมินผลและรายงาน ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 2.1 วิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ครบทั้ง 5 ขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมพัฒนานักเรียน การป้องกันแก้ไข และการส่งต่อ 2.2 การดำเนินการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ได้สอดแทรกทักษะชีวิตเข้าไประหว่างการสอนในโรงเรียน ให้นักเรียนได้นำทักษะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ค่ายกิจกรรมเสริมสร้างทักษะภาษาอังกฤษ การจัดกิจกรรมคัดแยกขยะในโรงเรียน การจัดกิจกรรมฝึกซ้อมกีฬา เป็นต้น 2.3 การดำเนินงานด้านการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม กรณีที่มีเหตุหรือสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน ครูและบุคลากร สถานศึกษาได้มีการกำหนดมาตรการเพื่อป้องกัน แก้ไข ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อนักเรียน 2.4 การดำเนินการเพื่อนำนักเรียนทุกคนที่หลุดออกจากระบบ เข้าสู่การเรียนในระบบอย่างเป็นรูปธรรม ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านนาแวง ได้ทำการติดตามเฝ้าระวัง และคุ้มครองนักเรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะนักเรียนที่เสี่ยงต่อการหลุดออกจากระบบการศึกษา เพื่อให้กลับเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ โดยครูที่ปรึกษาและครูระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทำการลงพื้นที่ออกติดตามนักเรียน สอบถามถึงความต้องการ และหาแนวทางร่วมกันกับผู้ปกครอง เพื่อให้นักเรียนกลับเข้ามาเรียนในสถานศึกษา ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา 3.1 ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านนาแวงได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนในทุกๆปี เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง และมีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ในระดับชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อเป็นช่องทางในการประสานงานติดต่อ ระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการดูแลและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ 3.2 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนทุนการศึกษาในโอกาสต่างๆ ให้ความสำคัญในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน อีกทั้งช่วยดูแลด้านความประพฤติของนักเรียน เมื่อขณะที่นักเรียนอยู่นอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลนาแวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแวง กับโรงพยาบาลเขมราฐ อนุเคราะห์ในการตรวจสุขภาพของนักเรียน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการคัดกรองโรคไวรัสโคโรนา 2019 ก่อนเข้าโรงเรียน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ในการฝึกอบรมอาชีพให้แก่นักเรียน กองทัพภาคที่ 2 หน่วยนรข.กองกำลังสุรนารี ในการอบรมเรื่องระเบียบวินัยและการต่อต้านยาเสพติด 3.3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาแวง ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการส่งเสริมสนับสนุน ให้ตอบสนองนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัดอยู่เสมอ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลนาแวง ร่วมด้วยกองทัพภาคที่ 2 หน่วยนรข และกองกำลังสุรนารี ให้ความร่วมมือในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทั้งภายในและรอบๆสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแวง ในการป้องกันและเฝ้าระวังภัยจากโรคต่างๆ ทั้งโรคไวรัสโคโรนา 2019 และการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มักพบในฤดูฝน ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของสถานศึกษา 4.1 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านนาแวง ได้จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความตระหนัก ความเข้าใจ ให้เห็นถึงคุณค่า และความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4.2 การนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้กำลังใจ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองนักเรียน และการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ร่วมกันในทุกกิจกรรม เช่น กิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เป็นต้น 4.3 การประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีขั้นตอนกระบวนการดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ PDCA กล่าวคือ มีการวางแผน ลงมือปฏิบัติ มีการตรวจสอบ และการปรับปรุงพัฒนา ซึ่งมีเครื่องมือในการวัดผลประเมินผลการดำเนินกิจกรรม เพื่อตรวจสอบความสำเร็จและปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นอยู่เสมอ ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 5.1 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้าง พัฒนาทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน และการนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ กลับเข้าสู่การเรียนในระบบ มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทำให้ครูและนักเรียนเกิดความใกล้ชิดกัน ตระหนักถึงความมีคุณค่าของชีวิต และยังเป็นแรงผลักดันให้โรงเรียนมีการขับเคลื่อนในการที่จะส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในด้านต่างๆ เป็นผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหาลดลง สอดคล้องกับเป้าหมายของโรงเรียน กิจกรรมกีฬาสามารถเพิ่มทักษะทางกีฬาฟุตบอลให้สูงขึ้น กิจกรรมการฝึกทักษะความเป็นเลิศทางดนตรี 5.2 นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย นักเรียนมีทักษะชีวิตที่เพิ่มขึ้นในทุกๆด้าน รู้เท่าทันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน สังคมปัจจุบัน สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ 5.3 นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริม เช่น การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การรู้เท่าทัน และรู้จักการปฏิเสธการใช้ยาเสพติด รู้จักการดูแลสุขภาวะของตนเอง เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การเข้าวัดฟังธรรม และแสดงตนเป็นพุทธมามกะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 5.4 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน และการนำนักเรียนที่หลุดจากระบบกลับเข้าสู่ในระบบ ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียน ประสิทธิภาพของโรงเรียน และชุมชนท้องถิ่น สะท้อนความพึงพอใจต่อโรงเรียนในการช่วยเหลือนักเรียน โล่รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับทอง ปีการศึกษา 2564 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาขนาดกลาง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับทอง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเงิน ปีการศึกษา 2562 รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ในการแข่งขันมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม รางวัลโรงเรียนต้นแบบ นักเรียนไทยสุขภาพดี ปีการศึกษา 2563